เพศชายหญิง มีผลต่อการบรรลุธรรม มีผลต่อการเข้าสู่เส้นทางนิพพาน หรือไม่ ต้องมาเข้าใจก่อนนะคะว่า นิพพานคืออะไร นิพพานคือ ความสงบร่มเย็น สลัดวาง ชำระเกลี้ยงเกลาเข้าใจ หลักธรรมแล้วก็เข้าถึงเส้นทางการหลุดพ้นนั้น โดยแนวทางขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ทรงบรรลุและเข้าถึงเส้นทางนั้น แล้วนำมาบอกกล่าวต่อพวกเรา พวกเราชาวพุทธสาธุชน เมื่อเข้าถึงสัจธรรมตามแนวทางนั้นแล้ว ศิโรราบต่อสิ่งที่ พบเจอและสัมผัสมาด้วยตนเองแล้วชำระเกลี้ยงเกลาแล้ว เข้าใจถึงว่า ตัวเราเนี่ยเป็น ของชั่วคราวเกิดมาเพื่อ รับผลแห่งกรรมของตัวเอง แล้วก็มาชำระในกรรมที่ตัวเองเคยสร้างมา และเข้าถึง ซึ่งสัจธรรมแท้ว่ากายจิตวิญญาณของเราเนี่ย ไม่ใช่ตัวตน มันเกิดขึ้นประกอบขึ้น มาจากกรรมของเรา และเรามาเกิดความหลงผิดเข้าใจผิด และยึดมั่นเกาะ กับกรรมนั้น แล้วก็สำคัญผิดคิดว่าใช่ตัวตน และก็คิดว่าตัวเองนี้ ต้องเป็นไปตามกรรม หรือไม่ก็ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ตัวเองรับ ผลแห่งกรรมนั้นมา ต่อต้าน แล้วก็เมื่อผลเกิดมาในชาติปัจจุบันในขณะที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ในชาตินี้ก็ไม่ยอมรับความจริง เพราะว่า เมื่อตัวเองเกิดมาเป็นเพศชาย มีโอกาส ที่จะได้ ชำระ บทจด ในชาตินี้ได้ เพราะว่าโอกาส ของเพศนั้นได้เปิดมาเพื่อสำหรับคนที่เป็น บุรุษ เข้าบวชเป็น พระภิกษุสงฆ์เพื่อการชำระด้วยเกลี้ยงเกลาหมดสิ้น ในชาตินี้ได้ เพราะว่า มีศีลมาก แล้วก็มีการที่เข้ามาปฏิบัติได้ เพื่อการเข้าถึงได้ง่ายกว่า เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงเปิดโอกาสและมองเห็นแล้วก็ หลายๆคนหลายๆท่านที่เข้าใจอยู่แล้วว่า เพศชายเนี่ยเป็นเพศที่มีบุญมากกว่า เพราะเหตุผลแห่งการที่ว่าสามารถได้บวช เข้าถึง เพศบรรพชิตที่ สมบูรณ์แบบมีศีลมาก เห็นไหมคะ พระที่บวชมีศีลมากเป็นผู้ชาย แม่ชีเป็นผู้หญิงมาบวชก็ศีลน้อยกว่า แต่ก็สามารถที่จะบรรลุเข้าถึงธรรมได้ หลายประสบการณ์หลายประวัติที่เคยบอกมาแล้วว่า ผู้ที่บรรลุธรรมเข้าถึง สัจธรรมและก็ชำระได้เกลี้ยงเกลาสิ้นอาสวัคยญาณนั้น ก็มีทั้งแม่ชีและก็ เป็นพระสงฆ์ นั่นก็หมายถึงว่าเข้าอยู่ในกรอบกติกา แล้วก็ บุคคลนั้นเหล่านั้นได้มีการสะสมบารมีเข้ามาถึง ถึงแม้ว่าจะบวชเป็นพระนี่ก็จะ เข้าถึงธรรมชั้นสูงได้ ชำระได้เกลี้ยงเกลาได้ไม่หมดทุกท่านทุกองค์ เพราะในระหว่างทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่ชีหรือพระเนี่ยที่เข้ามา สู่ในร่มกาสาวพัสหรือเข้ามาอยู่ในภายใต้กฎกติกา ของการ ปฏิบัติเข้าสู่เส้นทางเนี้ย บางคนก็ไม่มี บารมีเก่ามาแล้วก็บางคนก็ไม่ได้ มีความศรัทธาโดยแท้ แล้วก็มาบวช ในหลายรูปแบบ แล้วก็ ไม่เข้าใจเดินทางไม่ถูกแล้วก็มาหลงไหลมายึดติดในอัตตาในบั้นปลายเพราะว่าทุกคนมีวิบาก มีกรรมมีมารมีเวรมีภัยเข้ามาในระหว่างทางด้วย ถ้าหลาย ท่านหลายคนนั้นนะเข้ามาปฏิบัติแล้วไม่ยึดหลักถูกต้อง ก่อน เข้ามาสเปะสปะหลงไหลในระหว่างทางก็เพลี่ยงพล้ำแล้วก็ หมด ไม่สามารถจะไปได้ก็ถึงบอกว่า เพศที่สามารถที่จะเข้าบรรลุธรรม เข้าถึง การที่เป็นอรหันต์ในชาติ ปัจจุบันที่มีเพศรองรับแล้วเนี่ยมีโอกาสแล้วไม่เดินหน้าไม่ทำเนี่ย ก็ถือว่าเสียโอกาส แล้วยิ่งมาเป็นเพศซับซ้อนแล้วเนี่ยมีเพศต่อหน้าเบื้องหน้าเป็นชายแต่ว่าภายในเนี่ย มีแอบจิตเป็นหญิงเพราะว่าเราจะบอกนะคะว่าหลายชาติหลายภพเราเกิดมาเนี่ยสมมติว่าชาติหนึ่งเราเกิดเป็นชายแล้วเราก็มารักหญิง สุดท้ายเราก็มาทำกรรมแล้วเราก็มาทำวิบากกรรมในเรื่องราว ใดๆเนี่ย เราเหมือนกับว่าเราต้องชดใช้ถูกสาปแช่งหรือมีรายละเอียดของกรรมนั่นน่ะ มาเกิดในชาติการต่อไปชาติต่อถัดไปเนี่ยก็ต้องมารับใช้หนี้ใช้กรรมหลายๆหลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยมีความละเอียดซับซ้อน ทำให้ตัวเองเนี่ย มาถูกมาร ขณะบวชอยู่ในชาติ ถัดไปหรือ สะสมบารมีใน ชาติที่ตัวเองต้องมา เสวยกรรมด้วยสร้างบุญบารมีด้วยแล้วเพลี่ยงพล้ำต่อกรรมของตัวเองนี่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นแล้วก็ ต้องมาเกิดใหม่แล้วยิ่งมาทำกรรมชั่วแล้วเนี่ย มาทำในกรรมใหญ่ วิบากเข้ามาตัดรอนแล้วตัวเองก็หลงผิดหลงระเริงใน ชาติที่ตัวเองบรรลุ หรือว่าได้ บารมีเติบโต ได้ เขาเรียกว่า สมบัติในชาติปัจจุบันในที่เองกำลังครองสมณะอยู่ เห็นเงินตราเห็นลาภยศสักการะ แล้วก็เข้าไปใช้ในทางผิดๆแล้วก็ไป ทำชั่ว ในวัดในวาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ อันนี้นรกกรรมใหญ่ก็ เข้ามาตัดรอนแล้วก็ตัวเองก็ต้องเพลี่ยงพล้ำทีนี้ก็เผลอไผลลงนรกไปก็ยาวไกล นี่พูดถึงผู้ที่เป็นนักบวชรับศีลมาปฏิบัติไม่ได้หลงทางในระหว่างทางที่บวชอันนี้ก็ แย่นะคะ ถือว่า จบสิ้นภารกิจโดยที่ได้รับวิบาก ตอบสนองคือกรรมใหญ่คือนรกหรือเป็นผู้ที่ไปกำลังปฏิบัติอยู่ แล้วก็มีพลังมีบารมีอยู่ในนั้น ก็มีแสงสว่างเจิดจ้า แต่ว่าไม่สามารถที่จะเดินหน้า แล้วก็ไม่สามารถที่ตัดละ เห็นตัวเองเป็นผู้วิเศษ มี พลังจิตพลังกายพลังใจ แต่ไม่สามารถที่ตัดละวางได้ในชาติ สุดท้ายที่สามารถมีโอกาสที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์เอามา แสวงหาประโยชน์ ในชั้นนั้นในชาตินั้น แล้วก็ไปทำสร้างกรรมใหญ่วิบากใหญ่นี่สุดท้ายพวกนี้นะพวกปฏิบัติเนี่ย ไป มีพวกที่รายล้อมรอบข้างเนี่ยทำให้เป็น เสกวัตถุมงคล สักยันต์ ทำหลาย ๆ เรื่องที่เอาพลังจิตวิญญาณนั้นนะที่สามารถที่จะสะสมบารมีเป็นแสงพลังงานพลังบุญเนี่ยเอาไปทำในทางที่ผิด สุดท้ายเวลาเมื่อตายดับลงเนี่ยและยังหลงผิดไม่ได้สามารถที่จะปล่อยวางละ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเอง หมดสิ้นกิเลส มาสร้างกิเลสแทนซะก็จะกลายเป็นพวกที่มี ตายไปนี่ก็ไป ลงนรกไม่งั้นก็ไม่ยอมลงนรกเหนือเพราะว่าตัวเองสามารถที่จะ กำหนด ตัวเองให้เหนือ ระบบการปกครองได้นี่ก็จะไปเกิดในพวกที่ชั้นต่างๆนี่ที่ มีแสงวูบวาบ เสร็จแล้วก็ไม่ไปเกิดในที่ที่ ตามชั้นต่างๆนี่จะไปเป็นพวก กึ่งประเภทที่แบบ สัมภเวสีเปรตอสุรกาย แล้วก็ยังมีพลังยังมีบุญรอแล้วก็มีบาปรออยู่ในตัวนั้น ก็เป็นพวกพลังงานแสงที่วูบวาบอยู่แอบซ่อนอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรก็ไปอยู่ที่ แปลกๆอะนะก็ ไม่อยากจะพูด ไม่ได้อยู่ในกติกาแล้วก็อยากจะ เข้าถึงปฏิบัติถึงก็คือพวกที่เข้าในกลุ่มนิพพานนี่ก็คือไม่อยู่ในระบบของ ชั้นบัญญัติต่างๆเนี่ยก็คือจะออกไป สู่ความร่มเย็นสงบสันติสุข อยู่ในกลุ่มนิพพานไม่ได้อยู่ในภายกฎเกณฑ์ข้อบังคับ ไม่ต้องมีเนื้อหนังมังสาไม่ต้องมีรูปกายวิญญาณสังขารเพราะว่าเราจะมีการปฏิบัติ แห่งการที่เป็นรูปฌานเนี่ยคือเข้าถึงรูปฌานแล้วเข้าไปสู่อรูปฌานคือไม่มีรูปแล้วก็จะมีอยู่ในเรื่องของการมีแสงเห็นไหมมีแสงพลังงานเจิดจ้าเวลาแข่งหรือทำปฏิบัติกันนะจะเป็นแสงอันนี้พวกนี้ก็คือไปอยู่ไปเกิดไปตายแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในนี้ก็ไม่อยู่ใน กลุ่มก้อนแต่คิดว่าตัวเองอยู่ในคิดผิดหลงผิดคิดว่าตัวเองอยู่ในเป็นนิพพานแล้วเนี่ยก็ ไม่ใช่ หลงแสงหลงรูปหลงวิญญาณอยู่ ก็ยังงงๆอยู่ก็คือเป็นพวกโอปปาติกะอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเวลามันเยอะเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะคะ